แล้ววันนี้เราจะมาตะลุย map ไทยกันนะครับ ดูดิว่าเป็นคนไทยเนี่ยมันจะไปเรื่อยกันขนาดไหน วันหยุดแบบนี้เราก็ต้องผ่อนคลายเข้าวัดทำบุญถูกไหมครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะผ่อนคลายแล้วนะครับผมก็ไปกันเลยดีกว่า
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเล เธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร ต้องสัญญาได้กับฉั
ว่าไงทุกคน
น
พี่อยู่ฝั่งคนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเล่นกันทุกทีถึงมามาสีข้างลองรักกันละกัน
ถึงน้องพี่อยู่ฝั่งนี้ แม่ถ้าน้องเมตตาวายนะมาหาพี่อีกสักทีฮึมามาสิขา
เมียน้อยฝั่งขโนน
โอ้โห
เมียหลวงอยู่ฝั่งคนี้
คนไหนวะนะ
หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันตบกันทุกที
แน่
พี่ทนละพี่ทนละไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างหา
ผู้สาวขอเพลอขอเสียงน้องอย่าเร็ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเข้าวัดแล้วถึงเหนื่อยตลอดเลย speed บำเพ็ญใครต้องการลองรถนะมึงมาลองได้แบบนี้เลยกูบอกเลยว่าเกรียนจัดเย้คนข้างเราก็ขับคลิกนะครับผมเราจะขับเป็นคาวาซากิการจะขับรถนะครับผมจะขับขี่เราต้องปลอดภัยนะครับผมเราต้องใส่หมวกกันน็อกก่อนใส่เรียบร้อยนะครับนี่ครับผมแล้วก็แว่นตากันลมด้วยนะครับผมมาเพื่อนเราพร้อมแล้วเพื่อนพร้อม พร้อมยังเพื่อน มาเลยต่อให้มาดิ มาดิ แหม นั่นโอ้ยคลิกเฮียแล้วเนี่ยทำไมคลิกมันไวจังวะ มึงคลิกศูนย์ไหนวะ อืม <laughs> กูตกแบบไปแล้วเฮ้ย อ้าวเรียบร้อยกูโดนแบนมาอีกเอาละครับและนี่คือรถคันต่อไปที่เราจะมาทำการลองกันนะครับเวปป้าและเดี๋ยวมันเจอผมแค่นั้นเอง สิ่งนักบิดมาแล้วจ้าพร้อมหรือยังเด็กๆ ไปเลยจ้า อืม อืมโอ้ยขึ้นเกียร์สี่ อืม มา เฮ้ยอ๋อ โอ้โหลมตีหน้าจัดน้อง ลมตีหน้ามากน้องลมตีหน้า อืมน้องคุมไม่อยู่คุมไม่อยู่ น้องพี่จะคุมไม่อยู่ แรงเกินน้อง น้องแรงเกิน แบบนี้กูพอแค่นี้ดีกว่าเราอย่าได้เจอกันอีกเลยเล่นแล้วเหนื่อยสวัสดีครับอ้าวเฮ้ย
สวัสดีจ้า เฮ้ยแมว
สวัสดีจ้าอุ้ยฉลาม
แมว
โอ้ ฉลาม
แมว
ฉลาม
แมว
จะเราจะไปอยู่กันที่ตรงไหน
<chuckles> คุณอายุเท่าไหร่คุณอายุสิบสองไหม
ใช่ครับอายุสิบสองครับ
ผมเจอแต่เด็กน้อยเนี่ยทำไงดี
ผมก็เป็นเด็กน้อยเหมือนกันครับพี่
<chuckles> น้องอายุเท่าไหร่คะ
ผมอายุแค่ สิบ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 ขวบเองครับ
สิบขวบเด็กมากนะเนี่ย
ใช่ครับพี่
น้องไปนอนไป
ผมผมขอแม่แล้วครับว่าแม่ให้ผมเล่นเกมได้ถึงเที่ยงคืนครับ
<chuckles> โอ้น้องไปคุยกับคนอื่นก็ได้นะพี่แก่ละ
แล้ว เอาพี่อายุเท่าไหร่อะครับ
พี่อายุ สิบเก้า <chuckles>
อ๋อ
พูดจริงนะเนี่ย
เท่ากันครับเท่ากันไม่เป็นไร เท่ากันครับพี่เท่ากันครับผมแก่กว่านั้นอีกนิดนึงครับ
เอาเท่ากันเหรอ ยี่สิบยี่สิบเหรอ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ยี่สิบยี่สิบห้าไหม
ลองฟังจากเสียงลองฟังจากเสียงเก็บไว้เท่าไหร่
ยี่สิบหก <chuckles> เท่าไหร่บอกมา
เจ็บที่หน้าอกอ่ะยี่สิบหกเลยเหรอ
ยี่สิบสี่
อ๋อยี่สิบเอ็ดเอง ไม่อาจจะเพราะนี่ไง
ได้ได้
ใส่ใส่ดีเทนเนอร์อาจจะยังพูดไม่ชัด
ได้ยินไหม อ๋อ
อ่า
โอเค
เดี๋ยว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 ลองถอดรีเทนเนอร์ก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองฟังลองฟัง ถอกละถอกละ สวักลีสวักลี
โอ้ย
สวักลี
ด่าดิ
ได้ยิงมะได้ยิงมะ
โอ้ยไม่ใช่คนจีนนะเว้ย
ฉลามชื่ออะไรอ่ะฉลามชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อฉลาม
ชื่อจริงๆก็ชื่อฉลามเลยเหรออุ้ย
เท่ปะ
โคตรเท่อะ
เป็นคนที่ไหน
อ่ะฟังฟังจากสำเนียงนี้ให้ทายอ่ะฟังจากสำเนียงนี้เราคงที่ไหน
คนกรุงเทพเหรอ
สำเนียงคนกรุงเทพเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู
เออ้แต่ถูกนะแต่ถูกนะเธอ
ให้ทายว่าเราคนที่ไหน
เธอคนที่ไหนอ่ะอ่ะแป๊บนึงอ่ะเรา
เอ้าก็ทายดิ
อ่ะกรุงเทพเหมือนกันนะ
ไม่ ไม่ใช่
เอาใบ้หน่อยนะมีภาคไหม
อีสาน
อืมคนคอนแกนปะ
เฮ้ยคือรู้วะ
น่าเป็นไงคืออืมคือพูดว่าได้แต่ฟังจากสำเนียงแล้วเดาออกนี่
เฮ้ย พวกเราเป็นแล้วนี่เรากด skip มาแบบเยอะมากเรายังไม่เจอแบบคนที่อายุใกล้กันเลย
อ๋อแล้วเธอไม่คิดว่าเราไม่คิดว่าเราหลอกมั้งเหรอ
มีแต่เด็ก เด็กสิบสองเฮ้ยเออวะ
เราจะเราจะอาจจะอายุแค่สิบสองแต่ว่าเราบอกว่า ยี่สิบเอ็ดก็ได้นะ
ไม่ไม่ไม่เสียงเธอเหมือนยี่สิบหกอยู่ไม่เป็นไร
โอ้โห
พูดเล่นพูดเล่น
โอ้โห เอามาเดี๋ยว สวัสดีครับเหมือนเหมือนยี่สิบไหมครับ
<chuckles> ไม่
ไม่ไม่ไม่ค่อยเหมือนยี่สิบหรอครับ เว้ยอันนี้ชุดชุดนี้กี่บาทอ่ะ
ไม่รู้น้องเติมให้อ่ะ
เฮ้ยอยากอยากอยากเปลี่ยนชุดบ้างอยากหา
ทำไม ก็เปลี่ยนสิ
อยากหาไม่เจอเลยหาแบบดีดีไซน์ชุด สวยๆอ่ะ
นี่ไงคนสวย
อื
<chuckles>
ม
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
โอ้ยอันนี้ <laughs> ไม่อันนี้อันนี้แบบอย่าเชื่อในสิ่งที่ยังไม่เห็นเราต้องเห็นก่อน
อืม <coughs> ก็ไปดูได้
ดูดูได้ที่ไหนอะ
เอาของเธอมาก่อนดิ
เอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรก็เอามา
อ่าอ่านี่นี่นี่อ่านี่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 
พิมพ์มาใหม่ได้ไหมเพิ่งเข้าไอจีได้
อ่าได้
อันนี้คือหน้าตาเธอเหรอ
พูดซะเต็มเลยนี่หน้าตาเธอเหรอแบบ โอ้โห
เอาไม่ก็ถาม <chuckles> ก็ถามไงแกอยากส่องฉันไหม
อยากซองเนี่ยไหนอยากส่องไหน
ไม่กล้าให้ส่องว่ะ
เอา
ถ้าส่องแล้วอย่าไปใครนะเว้ย
อ
อันนั้นืคือหน้าตาเราเอง
ม ไม่เหมือนนักเรียนอินเตอร์เลย
<chuckles>
จะได้เชียร์อาร์นอนด้วยเหรอเชียร์อาร์นอนเหรอ
ไม่ได้เชียร์อาร์นอลเชียร์เชลซีแต่ใส่เสื้ออาร์นอลเสื้ออาร์นอลสวย
อ๋อ เฮ้ยเชียร์ทีมเดียวกันเลยเชลซี
จริงปะ
จริง
ชอบใครเชลซี
อืม ชอบเธอได้ไหมอะ หยอกหยอกหยอก